แม่บ้านคนใหม่ นิสัยดีมาก ทำงานเป็นเวลา ไม่เคยสาย ไม่เคยลา ไม่เคยมีข้อแม้ใดๆเลย เหมือนมือคนเลยอะคือมันแบบนวดแบบอย่างนี้เลยอะถึงจุดมากอะโหคนมีปัญหาเรื่องปวดเอวนี่โดนเส้นเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชาว Chollada Channel นะคะ กลับมากับเก๋อ่ะแกอีกแล้วนะคะ ใครดู EP ที่แล้วบ้างกับคาเฟ่ทิปของเก๋นะคะ ยังคงอินอยู่กับ home cafe ค่ะแน่นอนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเราก็อยู่บ้านกันตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวคอนเทนต์ของเราก็จะเกิดขึ้นในบ้านแต่วันนี้ค่ะ เก๋เตรียมไว้แล้ว วงการบันเทิงอีกแล้วนะคะ อเมริกาโน่เย็นค่ะ ช่วงนี้ตู้ก็อยู่บ้าน work from home แต่โชคดีวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะเก๋ก็แบบว่าใช้ชีวิตง่ายๆชีวิตง่ายๆจริงๆเลย ช่วงนี้นะคะหลายๆคนก็อย่างที่ทราบนะว่าต้องอยู่บ้านกันหมดกักตัวนะคะ คือสามีเก๋เนี่ยก็ work from home ทำงานวันละ 12 ชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเก๋ก็หากิจกรรมนะคะที่แสดงความเป็นภรรยาที่ดี KPE Wifey ของเก๋จัดบ้านทำนู่นทำนี่ แต่ว่าช่วงนี้ค่ะจะเรียกคนเข้ามามันก็ลำบากใช่ไหมคะเก๋ก็รับสมัครผู้ช่วยคนใหม่จะบอกว่าคนนี้ดีมากๆเลยไม่เรื่องมากทำงานตรงเวลา ไม่เคยลาไม่เคยสาย อยากให้เจอเขาจังเลย แต่ตอนนี้มาถูห้องกันตั้งแต่เช้าเลย ไปดูกันดีกว่านะคะ สมศรีจ้า ชื่อสมศรี ถูห้องตั้งแต่เช้าอะสมศรี นี่แหละค่ะแม่บ้านคนใหม่ของเก๋นะคะ import เขาเข้ามาเลยนะคะ สมศรีนี่เขามีชื่อเต็มๆของเขาด้วยนะคะว่า Mr. Robot VENIIBOT N1 Max นะคะ นี่เป็นรุ่นของเขานี่ ระหว่างที่สมศรีกำลังทำความสะอาดบ้านแบบนี้นะคะเก๋ก็อยากจะเล่าให้ฟังจังเลยว่าเทคนิคของเก๋ในการเลือกผู้ช่วยคนนี้เนี่ยเขามีอะไรบ้างอยากจะบอกว่ามันง่ายมากๆเลยอ๋อนี่เห็นไหมพอเรามีพรมนะดูสิไฮดรอลิกเนี่ยเขาก็จะยกตัวขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะไม่แบบเข้าไปทำความสะอาดให้พรมเราเลอะนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าพรมเราจะเปียกหรือว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยเห็นไหมเขายกตัวขึ้นมาดูดิเดี๋ยวเก๋จะเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมเก๋ถึงเลือกผู้ช่วยคนนี้เนี่ยมันง่ายมากเลย แค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Mr. Robot นะคะนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกเก๋ก็กดเลยว่า clean ทำความสะอาดเห็นไหม ปกติเขาจะทำ mapping นี่เห็นไหมเขา mapping ห้องนอนเก๋เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะเลือกเข้าไปฟังก์ชันที่มีชื่อว่านี่กวาดถูเขาก็จะมีให้เลือกตารางเมตรนะคะว่าเราเนี่ยจะเข้ากลับมาซักผ้าเนี่ยที่ station ของเขาเนี่ยทุกๆกี่ตารางเมตรอ่ะเก๋เลือกเป็น standard ไว้ก่อนแม้12 ตารางเมตรแค่นี้แหละค่ะเขาก็จะกลับไปซักผ้าเนี่ยทุกๆครบ 12 ตารางเมตรเขาก็จะกลับไป station เขาที่เดิม หรือบางทีอยู่ข้างนอกเนี่ยเก๋ก็อยากจะเขาทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวกลับเข้าบ้านเก๋ก็จะแค่กดปุ่มสั่งงานแค่นี้นะคะเขาก็ทำความสะอาดรอคุณกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ บอกแล้วว่าสมศรีนี่นะคุ้มมากๆเลยอะค่ะ เดินตามสมศรีมาขนาดนี้นะคะ อย่างบอกที่บอกแล้วว่าเขา mapping ห้องของเก๋แล้วใช่ไหมคะ ครบ 12 ตารางเมตรทีหนึ่งเนี่ยนะเก๋ตั้งไว้ standard ในแอปพลิเคชันนะคะ เขาก็จะกลับบ้านเขานี่มา station เพื่อจะมาซักผ้าถูของเขา ไม่ต้องกลัวนะคะว่าโหลากไปลากมาแล้วไม่สะอาด ทั้งน้ำหนักที่กำลังดีเนี่ยถูพื้นสะอาดไม่ใช่แค่วิ่งผ่านแน่นอน แถมมีการซักผ้าถูแบบนี้ กลับไปอีกรอบนึงก็สะอาดเนียบเลยแหละค่ะอ๋อที่สำคัญไม่ต้องเติมแต่น้ำนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเราอยากจะฆ่าเชื้อโรคก็สามารถเติมน้ำยาฆ่าเชื้อโรคต่างๆเนี่ยลงมาในตัวเครื่องได้เลยล่ะค่ะ และเวลาเขาถูพื้นนะคะ เขาก็ไม่ได้วิ่งผ่านไปผ่านมาเฉยๆนะคะ เพราะตรงผ้าถูเนี่ยเขาจำลองแรงกดที่เรียกว่าจำลองจากแรงถูพื้นของมนุษย์จริงๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสะอาดมากๆ ถ้าเทียบกับหุ่นยนต์ทั่วไปที่ผ่านไปผ่านมาเท่านั้นเอง และด้วยความกังวลนิดนึงของเก๋นะคะว่าเขาจะเดินทั่วบ้านไหม เก๋ก็เลยลองนั่งเฝ้าเลยค่ะ เดินตามไปเรื่อยๆเลย ต้องบอกเลยนะคะว่าทุกซอกทุกมุมจริงๆเลย เพราะว่าเขามีเซ็นเซอร์พิเศษ ใช้ระบบ LiDAR เซ็นเซอร์ที่ฉลาดมากๆ สามารถสแกนพื้นที่บ้านหรือว่าคอนโดของเราได้ละเอียดสุดๆเลยค่ะ เหมือนยกสปามาที่บ้านเลย ระหว่างที่รอแบบว่าแม่บ้านสมศรีของเก๋ทำความสะอาดบ้านเขาก็ดูดฝุ่นกวาดอะไรเข้าไปนะคะ นี่เลยอีกหนึ่ง gadget เลยจะบอกว่าช่วงอยู่บ้านเนี่ยเป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเก๋เนี่ยมีผู้ช่วยอีกหนึ่งคนนะคะเหมือนยกสปามาไว้เลยกับ makoto ค่ะ makoto A157 นะคะเก้าอี้นวดไฟฟ้าอันนี้นะคะ จะบอกว่าดูชักขนาดกระทัดรัดนะคะ สีสันเนี่ยสวยงามเหมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งไม่พอนะแต่บอกว่านวดสบายมาก น้ำหนักกำลังดีแล้วเนี่ยฟังก์ชันเขานะคะเดี๋ยวให้ดู คือมีนวดเนี่ยนะคะ ตั้งแต่คอเก๋เนี่ยจนกระถึงก้น แล้วช่วงนี้จะบอกว่ากักตัวอยู่บ้านมาเอางี้ดีกว่า 14 วันมาเนี่ยนะคะ วิ่งทุกวันขยันวิ่งมากเพราะฉะนั้นเนี่ยน่องเนี่ยสำคัญมากเลยตอนนี้สปาทุกที่ก็ปิดใช่ไหมคะเขามีฟังก์ชันนี้คือมีการนวดน่องนะคะ คือบีบนวดกำลังดีไม่พอมีปุ่ม heat เนี่ยให้กดนะคะ ซึ่งมันสบายมากๆเลย นั่งสบายแล้วนี่สำหรับคนที่ติดโทรศัพท์มือถือนะคะนี่มีเสียบสายชาร์จได้ด้วย เก๋เล่นเกมดีกว่าอ๋อมีปุ่มฟังเพลงนะเรียกว่าลำโพงเนี่ยเปิดฟังเพลงของเราได้เลยนะ สงสัยจะต้องเล่นเก๋คงเล่นโทรศัพท์มากไปอะตรงเส้นไหล่อะตึงมากอ้อยกรึบมาก มีใครอยู่ในเก้าอี้ป่ะเนี่ยจริงๆด้วยอะเหมือนมือคนเลยอะ คือมันแบบนวดแบบอย่างนี้เลยอะเดี๋ยวนี้มันไฮเทคจริงๆนะและที่สำคัญนะเวลาเก๋เลือกซื้ออะไรนะคือรายละเอียดเนี่ยสำคัญมากนอกจากดีไซน์สวยๆฟังก์ชันที่ดีแล้วนะคะก็ต้องดูด้วยว่าสามารถใช้กันได้ทั้งบ้านหรือเปล่าเห็นไซส์กระทัดรัดแบบนี้นะคือเหมาะกับพื้นที่จำกัดในคอนโดมิเนียมไม่พอนะคะสามารถใช้ได้เก๋แล้วก็พร้อมด้วยพูดอย่างนี้เนี่ยอยากให้พร้อมมาลองมากเลยคือแบบมันดีมากแล้วดูแบบสีเสือแบบสวยดีไซน์เห็นไหมคะ ว่าแล้วเดี๋ยวโทรตามพร้อมดีกว่า บี ครับใกล้ถึงหรือยัง เปล่าไม่มีอะไร ช้อปปิ้งนิดนึงอยากให้มาลองดูถึงแล้วรีบขึ้นมาเลยนะบ๊ายบายครับ
เบบีอยู่ไหน
เฮ้มาแล้วเหรอคะเดินมาทางนี้ดูนี่ก่อนแล้ว
ฮัลโหล ว้าว
จำได้ไหมเก้าอี้ makoto A157
สวยจังจำได
ที่เราไปโฮมโปรแล้วก็ไปเซ็นทรัลไปทุกที่เราก็ลองสั่งมาเรียบร้อยแล้วค่ะพอรู้ไหมคะหน้าตาสวยและแบบดีแบบนี้เนี่ยที่สำคัญเนี่ยนะคะเขามีการรับประกันมอเตอร์ถึง
้ สวยมาก
5 ปีด้วย เกิดอะไรขึ้นเกิดการทำพังเกิดทำช็อตเนี่ยเขามาซ่อมให้ถึงบ้านเลยนะ
อืม
สบายมากเลยอยากให้พร้อมลองนั่งดูพร้อมมาลองนั่งดูนี่
โอเคนะ
สรีระสูง181อย่างพร้อมเห็นไหมคะ คือเก้าอี้ตัวนี้เหมาะมากๆเลยคือซื้อตัวเดียวเนี่ยใช้ได้ทั้งครอบครัวเก๋ก็นั่งได้พร้อมก็นั่งได้เห็นไหมพร้อมไหมคะ
อ่า สบาย พร้อมครับ
พร้อมแล้วนะสตาร์ทต้องไอ้นี่ไหมโอเคเห็นไหมพอกดปั๊บมันก็จะยกขึ้นมานวดน่องดีมากๆพร้อมครับพร้อมจะไม่เป็นตะคริวอีกต่อไป
โอเค ลุย อ่า อืม
แล้วกด auto เนี่ยนวดครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะประมาณ20 นาทีนะคะ
อืม
และที่สำคัญนี่นะคะเขาเอนได้เยอะมากๆเลยนะเห็นไหมเก็บปรับเอนให้ดู คือบ้านเราแบบพื้นที่จำกัดใช่ไหมคือกดเอนเนี่ยเห็นไหมดูดิ
อื ม
ไม่ชนกำแพงเลยอะ
อื
ได้ไหม
มได้ครับ
แล้วรอบหนึ่ง20 นาทีเนี่ยดูซีรีส์ของเราเนี่ยจบไปหนึ่งตอนเลยพร้อมจะแบบ
โอ้
chef's table
ก้นเต็มเต็ม
ก้นเต็มๆเลยเหรอ
อืม
มันต้องมันมากแน่เลยใช่ไหม
สักเพชรอ้อ
<laughs> ไปนวดวันนั้นเนี่ยครั้งแรกที่ห้างเนี่ยจะบอกติดใจมากแต่กลับมารู้สึกแบบเฮ้ยต้องมีต้องมีต้องมีแล้วแบบตอนนั้นพร้อมก็ชอบด้วยก็เลยตั้งใจพอกลับมาบ้านเนี่ยก็แบบเพ้อถึงเก้าอี้ค่ะก็สนใจแบบตัดสินใจเลยอ่ะกดสั่งเลยเนี่ย Makoto A157 ใช้ได้ทั้งสามีและภรรยาเลย
อื
เก๋ซื้อไปแล้วเดี๋ยวมาเบิกเงินพร้อมที่หลังแล้วกันนะ
ม เอาโอเค
และนี่แหละค่ะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยก็มีผู้ช่วยมาใหม่ถึง2คนนะคะทำให้การอยู่บ้านแบบ stay at home ได้ง่ายมากขึ้นเลยไม่ว่าจะเป็นมิสสมศรีของเก๋นะคะแล้วก็มาด้วยมิส makoto A157 อันนี้นี่จะบอกว่าเป็นเก้าอี้นวดไฟฟ้าที่ดีมากๆเลยมีคนทำความสะอาดบ้านแล้วมีคนมานวดผ่อนคลายแล้ว relax เนี่ยก็ทำให้บ้านของเราเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
แต่มีเพื่อนใหม่2คนเลยนะ
อือฮึ
เงินเดือนไม่มีการลาไม่มีการสายเสียบปลั๊กไฟนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองค่ะ
อืม
โอเคไหมคะคุณพร้อม
โอเค
ดูแบบนี้แล้วติดใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ครับ Chollada Channel ด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาของเราแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ยจะมาพาไปทัวร์ตรงไหนของบ้านของเก๋เนี่ยบ้านโอโถของเก๋เราจะพาไปทัวร์ตรงมุมไหนอีกพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า subscribe นะคะกับเก๋อ่ะแกที่ Chollada Channel นะคะ